เจออย่างนี้ไอ้พวกสว่างชั้นต่ำแตกไปครับผมนะหันหลังไปแล้วก็เยี่ยมสุนัขเพลิงสีจ้า แตกไปดิ motherfucker เจอกันหน่อยลาวาโนนาโตเอาไป โอ้ยคิวมา21ตัว คิว21ตัวไอ้สัตว์ขาบูฟันเลย คิดแล้วก็เป็นผู้ชายที่น่าเศร้า วันๆเอาแต่รอให้พวกกุ้ยมาเรียกว่าพ่อแล้วทำทีเล่นละครชวนหัวเป็นครอบครัวหลอกๆโจรสลัดสันดานกุ้ยอย่างพวกแกไม่ต้องมีที่พักพิงหรอกมนุษย์น่ะถ้ามาอยู่อย่างถูกต้องก็ไม่สมควรที่จะอยู่ หยุดได้แล้วอย่ามาดูถูกคนที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้นะชื่อของยุคสมัยนี้นั่นก็คือนวลขาว แค่ได้กินผลปีศาจสายโลเกียที่ว่าแข็งแกร่งที่สุดเลยประมาทอย่างนั้นเหรอ <laughs> พลังของฉันกับแกมันอยู่คนละระดับกันเลย แกน่ะเป็นแค่ไฟแต่ฉันคือแมกมาที่เผาผลาญไฟยังได้ <laughs> ไอ้เหี้ยใครยุด ยังรอโอเค เดี๋ยวเราไปทำการเริ่มเลยดีกว่าครับผมนะกับวังปีเบาตีรัช คลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะอันนี้คือทำตามสัญญานะฮะที่คนกด 4,800 ไลค์ในคลิปก่อนแล้วก็เลยรีบมาทำคลิปให้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมนะส่วนคลิปโคบี้กับเซนโทมารุนะก็รอก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวทำอาคายนี้ออกมาก่อนนะครับผมนะ
やるんなら徹底的にだ。
สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผม ดูดแหนมเจ้าเกลราเดิมกับเรื่องของเกมวันพีซ บัดดี้รัชที่บอกไปตอนแรกนะครับผมนะในที่สุดก็กลับมาจนได้นะครับกับคลิปรีวิวตัวละครเกมวันพีซบัดดี้รัชนะครับผมนะหลังจากห่างหายไปค่อนข้างที่จะนานมากๆแบบโคตรนานนะครับซึ่งผมได้จดข้อมูลไว้หลายๆตัวละครนะแต่ก็ยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าได้ไปไลฟ์สดอยู่ใน PDN Gaming แต่ก็ไม่ได้ไลฟ์เกมวันพีซบัดดี้รัชจนกระทั่งคนเนี่ยคิดว่าผมเลิกเล่นวันพีซบัดดี้รัชแล้วแต่คือผมยังไม่เลิกเล่นนะครับผมยังเล่นอยู่นะครับผมนะกับตัวละครใหม่ครับผมนะศูนย์วิชาการใหญ่แห่งกองทัพเรือจอมพลเรืออาคาอินุนะซากาซุกิอาคาอินุครับผมนะ เป็นร่างหลังจาก time skip ครับผมนะตัว Year Skip นั่นเองนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็น EX ตัวใหม่ครับผมนะที่มาปราบโกดีโรเจอร์เลยนะครับผมนะเป็นบูทลุงเป็นตัว EX เหมือนกันนะครับผมนะ skill แรกของเขาก็คือคมเขี้ยวสุนัขเพลิงอันนี้คือเป็นในเกมนะครับแปลว่าคมเขี้ยวสุนัขเพลิงแต่ถ้าหากว่าเป็นในอนิเมะเนี่ยมันจะพูดว่าเขี้ยวสุนัขเพลิงสีชาติบูมครับผมนะ
เหี่ยวสุนัขเพลิงสีชาติ
ตอนที่เขาต่อยปะทะกับหนวดขาวนะครับตอนนั้นคือบ้านแตกมากๆเลยแล้วก็ skill 2ก็คือภูเขาไฟดาวตก แต่ถ้าหากว่าเป็นในอนิเมะก็ผมชื่อว่าดาวตกภูเขาไฟคือแม่งสลับกัน
ดาวตกภูเขาไฟ
skill หนึ่งเนี่ยคือโจมตีระยะไกลนะครับผม แล้วก็ knockback ด้วยนะและถ้าหากว่ามันโดนศัตรูเนี่ยศัตรูจะยังไม่สามารถที่จะ dodge ได้ด้วยนะครับผมนะ cooldown การ dodge ของศัตรูลดอีก 50% นะครับผมนะแล้วก็จะทำให้ศัตรูติดไฟท่วมด้วย8วินาทีครับผมนะ และความโหดก็คือถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยติดสถานะไฟท่วมแล้วครับผมนะมันจะเก็บ stack การโจมตีพลังโจมตีก็จะเก็บ stack ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็ทำให้ศัตรู slow อีกต่างหากนะครับเมื่อศัตรูติดผลไฟนะครับพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น 10% นะครับ stack ที่ได้รับก็คือเพิ่มสูงสุดเนี่ย 50% นะครับผมนะถ้าหากว่ายิ่งทำให้ศัตรูติดสถานะไฟท่วมเรื่อยๆตุ้มสกุมสกุมสกุมครับผมนะอ๋อแล้วอีกความโกงหนึ่งเลยนะครับก็คือ skill 2ของเขาครับผมนะถ้าดาวตกภูเขาไฟเนี่ยนะครับผมนะ skill 2ของเขาก็คือเวลากดใช้แล้วจะทำให้คุณนั้นเป็นอมตะชั่ววูบนะครับคือเวลาเราเจอคามุสลีมาคามุสลีแล้วเรากดเนี่ยภูเขาไฟดาวตกเนี่ยครับผมนะหรือดาวตกภูเขาไฟเนี่ยจะทำให้ตัวเป็นสถานะทองนะครับผมนะก็คืออมตะนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นคามุสลี
流星俺には流星俺には時間がない。
หรือไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ขีดไฟจี้ตูดก็ตาม
来い。
よ、戻ったぞ。
流星来い。
よ、戻ったぞ。
俺には時間がない。
任せとけ。
เห็นไหมครับท่านผู้ชมคือก็สามารถที่จะหลบได้ครับผมนะด้วย skill 2โอ้โหบ้านแตกเลยนะครับผมนะและหลังจากที่ใช้ skill 2เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้หมัดลาวาปะทุได้แบบต่อเนื่องเหมือนกับโบ้ไฟยิงไฟนะครับผมนะพุ่ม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 ยิงเข้าไปโอ้โหเป็นไงหลุดเลย <laughs> ยิงแรงจัดครับผมนะ อีกความโหดหนึ่งเลยครับหลังจากที่ใช้ skill 2แล้วนะครับผมนะคุณจะได้รับสถานะอมตะชั่ววูบแล้วคุณจะเป็นอมตะ3ฮิตด้วยนะครับผมก็คือศัตรูเนี่ยจะต้องตีคุณ3ทีนะครับผมนะถึงอมตะหรือเกาะสีทองจะหายไปนะครับผมนะโอ้ยเยี่ยมยังกูไปไหนฟ้า
流星俺には時間がない。
หรือไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ขีดไฟจี้ตูดก็ตาม
来い。
よ、戻ったぞ。
流星来い。
よ、戻ったぞ。
俺には時間がない。
任せとけ。
เห็นไหมครับท่านผู้ชมคือก็สามารถที่จะหลบได้ครับผมนะด้วย skill 2โอ้โหบ้านแตกเลยนะครับผมนะและหลังจากที่ใช้ skill 2เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้หมัดลาวาปะทุได้แบบต่อเนื่องเหมือนกับโบ้ไฟยิงไฟนะครับผมนะพุ่ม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 ยิงเข้าไปโอ้โหเป็นไงหลุดเลย <laughs> ยิงแรงจัดครับผมนะ อีกความโหดหนึ่งเลยครับหลังจากที่ใช้ skill 2แล้วนะครับผมนะคุณจะได้รับสถานะอมตะชั่ววูบแล้วคุณจะเป็นอมตะ3ฮิตด้วยนะครับผมก็คือศัตรูเนี่ยจะต้องตีคุณ3ทีนะครับผมนะถึงอมตะหรือเกาะสีทองจะหายไปนะครับผมนะโอ้ยเยี่ยมยังกูไปไหนฟ้า
流星邪魔しよる。
ข้อมูลนี้นะครับที่ผมได้มาก็คือจากอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งของเกม One Piece Rush ในซีซั่นก่อนหน้านี้ก็คือพี่เต๋ายุทธนาต้องขอขอบคุณพี่เต๋ายุทธนาด้วย ส่วนเหรียญที่ผมแนะนำก็คือเป็นทางเพจแฟนเพจชาเอิร์ธเป็น3ฟรีนะครับ3ฟรีที่หาได้ง่ายๆเลยนะครับผมนะก็คือเป็นรูปตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับถ้าหากว่าสนใจเนี่ยไปติดตามแฟนเพจชาเอิร์ธได้เป็นแฟนเพจที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเกม One Piece Rush นะครับผมนะเหรียญที่ผมใช้ครับผมเป็น3ฟรีเช่นกันแต่ว่าไม่ใช่3ฟรีของแบบที่พี่ชาเอิร์ธเขาบอกนะครับผมนะ3ฟรีของพี่เขาเนี่ยคือผมไม่สามารถที่จะหาได้นะครับผมก็เลยเป็นใช้3ฟรีแบบนี้แทนนะครับผมนะ3ฟรีไม่ว่าจะเป็นฟรีไหนก็ตามนะครับผมนะแต่ละเหรียญที่ผมใส่ก็คือดูตามนี้เลยนะครับผมนะพลังโจมตี 70% ชีวิตแค่2ป้องกัน11คือคุณเน้นโจมตีเน้นต่อยเข้าใจปะ <laughs> เน้นแรงไว้ก่อนเลยนะครับผมนะคือมึงโดนกูขี้มึงต้องแตกครับผมนะงามไส้นี่ก็อกด้วยเป็นไงล่ะเท่ไปละ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำการเริ่มต่อสู้กันเลยดีกว่ากับความโหดของอากาอิยุสกาสกิอากาอิยุนะครับผมนะ Let's go fucking best กันเฮ้ด่านอารัมปัสเซชบีนะครับผมนะ คือช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าจะเจอกับซากาสกิจอมพลเรืออาคาอินุเนี่ยเยอะมากๆเลยจริงๆนะครับเพราะว่าเกลื่อนมากๆจริงๆนะครับใน rank SS นะครับผมนะผมมาเล่นให้ดูใน rank นี้เนี่ยก็เพราะว่ารหัสนี้ rank ยังไม่ถึง SS นะครับผมนะแล้วใน rank SS เนี่ยบอกเลยว่ามีแต่ปีศาจจริงๆนะครับผมนะคืออาคาอินุที่แบบ EX level 100 boost 3 over boost เนี่ยโหดเยอะมากๆเลยนะครับแต่ของผมก็คือเป็น boost 2นะครับนี่เป็นไง กูเข้มอยู่คนเดียวคนอื่นไม่เข้มเลยคนอื่นไม่น่าจะไหวเนี่ยจะสู้กูไหวไหมงามไส้อย่าโกรธกันนะเฮ้ยเพราะกูคือจอมพลเรือไงกูคือหมาแดงไงงามไส้ sorry ไปก่อนหนึ่งทีบอกขอโทษไปก่อนเขาเรียกขอโทษนะครับว่างี้ sorry นะซอด้วงเขาว่างั้น <laughs> งามซานกลาก็ผมนะโอเค dodge มาเลยสังเกตว่า dodge จะเร็วมากเห็นไหมเนี่ยปุ๊บนี่เราดึงธงออกมาดึงธงแบบรับไก่ดึงธงแบบรับไก่เขี้ยวสุนัขเพิงยังเขี้ยวสุนัขเพิงสีชาติโอ้นี่แตกไปก่อนหนึ่งรอบครับผมนะดาวตกภูเขาไฟป้องครับผมนะมึงจะคู่หัวไอสัตว์เอ็ดวาร์ดนิวเกตนะมึงอ่ะมึงจะเป็นหนุ่มเหรอครับผมนะมัดลาวาปะทุ combo ครับผมนะกูลงมาก่อนครับผมนะโอเคเขี้ยวสุนัขเพิงสีชาติมึงเอากูเหรอมึงจะเอากูเหรอลุกมาเอาอะไรหนวดเอ็ดวาร์ดนิวเกตเหรอเฮ้ยเอาดิครับผมนะมึงจะวัดกูเหรอหรือหมัดลาวาปะทุไปดิครับเอาดิเฮ้ยมึงจะเอากูเหรอมึงได้สิครับเจออย่างนี้ไอ้พวกสวะชั้นต่ำ แตกไปครับผมนะหันหลังไปแล้วก็เขี้ยวสุนัขเพิงสีชาติ แตกไปดิ motherfucker เจอกันหน่อยลาวาโนดาวตกภูเขาไฟ โอ้ย มึงจะเอากูเปล่า หมัดลาวาปะทุเนโกมาบุชิเหรอตีครับผมเห็นไหมเฮ้ยกูดรอปมาก่อนหันหน้าไปเขี้ยวสุนัขเพิงสีชาติโอเคแต ไปครับดอกครับบอกเขาหมื่นขี้แล้วแตกไปไงน้องเจอพี่หน่อย <laughs> โอเคเอาแตกไปโดน <laughs> พลังลาวาเผาไหม้ครับผมมึงดูดเพื่อนกูมาเหรอลูฟี่กูต่อยไปก่อนครับผมนะโอเคดาวตกภูเขาไฟแตกสอง เจอกูหน่อย <laughs> หลังจากคิวได้เนี่ยก็คือ skill มันจะ delay ด้วยนะครับสังเกตดูดีๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะปล่อยกราฟให้ดูเคียวสุนัขเพลิงสีชาเห็นไหมครับ delay ปลั๊กขึ้นมาเลยครับผมนะโอเคหลังนี้ก็หมัดลาวาบรรทุกมึงจะเอากูเหรอมึงจะเอากูเหรอหมัดลาวาบรรทุกดิครับผมนะเนี่ยเห็นไหมมันจะติดลมอย่างนี้ติดลมแบบนี้ด้วยครับผมเนโกะจะดันผมเห็นไหมเนโกะจะดันเนโกะดันปุ๊บโอเคเรา dodge ปุ๊บเห็นไหม perfect dodge ติดลมเห็นไหมติดลมด้วยนะศัตรูก็โดนลมเห็นไหมครับจังหวะโดนลมครับผมนะโอเคเคียวสุนัขเพลิงสีชา มึงเอาดิมึงมาดิ เจอกูหน่อยครับผมนะโอเค dodge มาก่อนหมัดลาวาเจ็บพูดผิดคิว ดาวตกภูเขาไฟไปดิจังหวะสวย เคียวสุนัขเพลิงสีชาโอ้แตกสองครับผมนะจะเอากูไหมล่ะเพื่อนจะเอากูไหมล่ะวัยรุ่นจะเอากูไหมล่ะอยากเอากับ PD fucking M ไหมล่ะ motherfucker มาดิครับหมัดลาวาลำพูนี่ครับผมนะโดนไป2ดอกมึง radioactive กูมาเหรอได้ดิครับเคียวสุนัขเพลิงยัดหน้าแตกสองมาดิครับลูฟี่กับเอสปาร์นิวเกตร่างหนุ่มเหรอฮิโรคิจิเหรอครับฮิโรคิจิกราฟเฮ้ยว่าไงวัยรุ่นเจอกูหน่อยเว้ยกราฟกูฆ่าหลานมึงเองเว้ย โอเคต่อยด้านนี้ระยะไกลได้เฮ้ยให้มันกันก่อนกันธงก่อนกันธงก่อนนั่นแหละดีมากครับหมัดลาวาปะทุข้ามฟากหมัดลาวาปะทุข้ามฟากแตกครับรอไม่รอดครับผมนะโอเค เนโกะมามูชิเอ้ยกูจะแพ้กูจะแพ้ไอ้เหี้ยเพลินเพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อยกูเพลินไปหน่อยเฮ้ยกูจะแพ้เฮ้ยกูจะแพ้เฮ้ยอย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้เฮ้ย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 หยุดก่อนหยุดก่อนเพื่อนหยุดก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเล่นเพลิน 9,000 แต้มครับผมนะกูต่อยเพลินไปหน่อยนะครับผมนะเป็นไงครับนี่คือความโหดของอาไคนุครับให้เขาชนะไปดีแล้วที่เขาชนะนะครับผมนะเพราะเดี๋ยวเขาจะด่ากูถ้ากูชนะนะครับผมงามไส้นะดูครับคิวมา21ตัว คิว21ตัวไอ้สัสจัดไป20 kill ครับผม20 KO motherfucking โลโซครับผมนะไปอีกเกมหนึ่งไปอีกตาหนึ่งไปเบาๆไปลูกรักไปมันค่อนข้างที่จะพิ้วนะเล่นได้แบบไหลลื่นมากๆสังเกตเห็นไหมสังเกตที่ผมเล่นเมื่อกี้คือผม dodge ตลอดเวลาเลยเห็นไหมผมกด dodge ตลอดเวลาคือนั่นคือความโกงของเขาเลยนะครับ เป็นหมู่เกาะชามันดี้ไอซ์แลนด์ช่วงโพค่ำโพเย็น <laughs> นะครับผมนะ เจออาคายุทธเหมือนกันเจออาคายุทธเหมือนกันทีมนู้นครับผมนะ dodge มาก่อนเลยวัยรุ่นอยากจะมีกับพี่อ่ะเฮ้ยผมนั่งทำอุปกรณ์มาเลยนอนเลยครับจาเนี่ยระยะเนี่ยเดี๋ยวจะบอกระยะดูระยะนะเนี่ยไม่มีใครเดินมาเลยเอามึงไปเดินเฮียอะไรตรงนู้น3ตัวในเวน นะมีฮอกมึงเจอมึงจับดิผมเล่นตัวเล่นตัวเฮียอะไรกันในงามไส้เฮ้ยหมัดลาวามันพูยัดบ้ามาดิแตกสองมาดิฟันจี2ตัวเหรอเฮ้ยมึงจะไปไหนไอ้ยุทธมานี่ก่อนเนี่ยกูก็ยุทธนี่หว่างามไส้ก็ต่างคนต่างยุทธนะ งามสามกาโอเคเดี๋ยวกูตามกูล่าครับผมนะกูล่ามันกูล่า กูตามอายุหน่อยเว้ยเราต้องตามอายุหน่อยเว้ยวัยรุ่นอ้าวได้ที่ซากาซูกิครับผมมัดเฮ้ยชิบหายงามไส้ครับผมนะมัดลาวาโอ้โหโบ้งหัวแตกไปโอ้โหแตกสองด้วยครับลูฟี่โดนไปด้วยครับผมงามซามกาวครับผมนะโอเคมึงยึดบ้านกูเหรอฮะมึงยึดอีกูเหรอมึงยึดธงห้ากูเหรอได้สิครับธงแรกฝั่งกูก็มัดลาวาทูเลจูยัดหน้าแตกเข้าไปดิครับผมนะเจมาแต่มันฟักกิ้งซิกเหรอเจอเข้าไปครับผมดาวตกภูเขาไฟฟอนเข้าไปครับผมนะมัดลาวาทูยัดหน้าไปดิครับผมนะคือทำไมคือราชาดายุกเหรอดายุกเหรอมึงดายุกกับกูไอ้สัตว์ดายุกเหรอกูหมัดตรงเข้าไปดิครับมึงลงมาดิมึงขึ้นมายึดดิมึงขึ้นมายึดดิเอาอย่าเพิ่งชนะอย่าเพิ่งชนะให้มันยึดก่อนให้มันยึดก่อนมีเล่นแง่มันนะมีเล่นแง่มันก็ผมมายึด A ยึด A ก่อน เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยมึงก็เร็วเกินงามตามกาว นะครับผมนะมึงจะเร็วไปไหนอีกสักเกมที่ชิบหายมึงจะรวดเร็วไปไหนวะลูกรักครับผมนะโอ้โหสะใจจริงว่ะโอ้โหคิวไป8เบาๆครับน้องๆ นี่ครับด่านที่3ก็คืออาลองปลักเอนะครับรอบนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมนะจังหวะแม่งสวยจริงครับผมนะเปลี่ยนเวลาพอดีครับผมนะตี2คนนี้ เจออาคายุทธของจริงเข้ามาแล้วเดี๋ยวมึงได้รู้ของจริงครับผมนะอาคายุทธตัวจริงเป็นไงมึงจะรู้ครับไอ้พวกตัวปลอมเนี่ยเดี๋ยวเจอกูนะครับผมนะไอ้รหัส D รหัส C อะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะเป็นแนวรหัสดองเพจเหมือนผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะอาจจะเจอคนที่โหดเหมือนกันก็ได้นะครับผมเดี๋ยวรอดูครับผมนะ เฮ้ยอย่าลืมนะฝากด้วยใครสนใจอยากเล่นในคอมก็แอปพลิเคชัน LD Player นะครับผมนะนะครับอ้าวเฮ้ยมาพอดีเลยว่ะพอฝากแอปพลิเคชันนะผมนะคนจะขายของไม่ได้ขายของในงามไส้นะครับผมนะ เห็นไหมสังเกตว่าดอสมันเร็วมากดอสมันคือเร็วมากเห็นไหมเนี่ยวิ่งมาปุ๊บแม่งดอสได้อีกแล้วครับผมนะโอเคอ้าวอย่างนี้เดินมาอย่างนี้ก็มัดลาวามาทูดิโฟเข้าไปตัว แม่งจักก้อกูก่อนจักก้อก่อนดูกูดิดูกูดินั่นแหละภูเขาไฟดาวตกโดนไปครับผมนะโดนไปดิครับใครโดนไม่รู้แต่ที่รู้มึงโดนกูไอ้อะไรอุ้ยอันนี้กูต่อยผิดคนอ้าวเรียบร้อยครับผมโดนไฟเผาไหม้ไปครับผมนะไฟเผาไหม้ไปหล่มลาวาไปดิหล่มลาวาไปดิครับผมนะหล่มลาวาไปดิครับมัดตรงไปดิครับผมแตกเข้าไปดิครับแตกไปอีกหนึ่งครับผมนะอ้าวเฮ้ยโอ้ยเชี่ยโรเจอร์โหจังวะอ้าวเฮ้ยอะไรไอ้หัวไอ้เอ็ดเวิร์ดนิวการ์ดเอ็ดเวิร์ดนิวการ์ดอยู่นู่นครับผมนะเอ้ยมันโอ้โหมันกระเด็นไปฝั่งนู้นเลยเหรอวะ ใครยึดมันกระเด็นไปฝั่งนี้เหรอวะใครวะอ๋อไอ้ลูฟี่คิตตี้กงเปครับผมนะโอ้โหมันต่อยดูมันสู้เฮ้ยทีมกูโหดเกินอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เที่ยวสุนัขเพลิงสีชาติไปดิครับผมนะโอเคกราฟมาหน่อยกราฟเนี่ยสังเกตไหมเวลาสมมติกราฟต่อยแล้วก็เนี่ยอมตะเห็นไหมมันจะอมตะปุ๊บเห็นไหมครับผมนะแล้วมันต่อยอะไร3ทีมันต่อยไม่ได้ดูดิเห็นไหมเนี่ยมันต่อย3ทีมันต่อยไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเห็นปะเห็นคือความโกงเห็นยังคุณเห็นความโกงยังเนี่ยคือความเหี้ยเลยครับผมนะหมัดลาวามาทูดิครับผมนะลาวามาทูยัดหน้าครับผมนะลาวามาทูยัดหน้าครับ ผมนะโอเคลาวามันถูยัดมากครับผมนะโอเคเป็นไงครับเจ้ากูไหมครับผมนะโอเค เคี้ยวกูนักเพลิงสีชาติเลยครับเรียบร้อยครับผมนะไม่รอดครับผมบอกเลยครับเอาไปเดียวเจ้ามากูหมัดตรงกูหมัดต่อยเล่นครับกูหมัดตรงกูหมัดตรงครับผมนะกูหมัดแยบหมัดแยบโอ้โหตีกูมาเหรอเฮ้ยกูหลบได้เอาไงอ่ะเฮ้ยมึงจะไปไหนโอ้โหโรเจอร์มึงก็เกินไปโรเจอร์มึงดิบมากไอโรเจอร์มึงดิบมากมึงดิบมากมึงดิบมากโรเจอร์โอ้โหแม่ง radioactive โอดีโอไนท์กูครับงานซางกาครับผมนะลงมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดิครับผมนะโอ้โหดาวตกภูเขาไฟไม่เอาไม่ทันได้ใช้ไอเวนเนอะโอ้โหโรเจอร์แม่งฟันเละโรเจอร์แม่งฟันเละจัดโรเจอร์แม่งเอาจัดครับผมนะเคี้ยวสุนัขเพลิงสีชาโบเข้าไปครับผมนะโดนไปหนึ่งตัวอย่างดีครับผมนะโอเคเอากราฟไม่รอดอย่างนี้หมัดครับผมนะหมัดลาวามาทุบไปดิครับผมนะโอเคหลบมาก่อนครับผมนะโอเคหมัดลาวามาทุบไปดิหมัดลาวามาทุบไปดิครับผมนะมาดิครับ หมัดลาวาไปดิครับผมนะโอเคเจอกูหน่อยครับผมนะโอเคหมัดลาวาหมัดลาวาหมัดลาวาอย่างเดียวกูใส่หมัดลาวา PDN หมัดลาวามันฟักคือลัสซ่าครับผมนะเฮ้ยฟูจิโทระ มึงจะดวลกูหน่อยนั่นแหละดอทอย่างนั้นแหละยัดหน้าดิครับผมนะโอเคมึงดอทมาอย่างนั้นแหละกูชอบเลยฟูจิครับผมนะเฮ้ยยังไงเพื่อนเฮ้ยเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยใครตัวจริงใครตัวปลอมนั่นแหละยัดกันได้ พวกตัวจริงไอ้สัตว์พวกตัวปลอมหลบไปกูยัดหน้าไปดิครับมีฮอกเหรอมีฮอกเหรอไอ้สัตว์ เคี้ยวกูนักเพลิงสีชาติดิครับยัดหน้าไปดิไม่มีใครที่จะซีโดราต่อกูคิว10แล้วมึงลงมามึงลงมาซันจิกูยัดหน้าซันจิครับผมนะยัดหน้าซันจิแตกไปดิมึงลงมา เคี้ยวสุนัขเพลิงสีชาติแหวกเข้าไปดิ มึงลงมากูไม่ยอมให้มึงไปไหนหรอกครับผมนะกูจะขยี้มึงกูจะขยี้มึงครับผมนะโอเคมึงลงมานั่นแหละจังหวะสวยๆครับผมนะโอเค ดาวตกภูเขาไฟ ว้าวมือไปครับผมนะโอเคเคี้ยวสุนัขเพลิงสีชาติ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะกับอากาอิยุทธนะครับผมนะซากาซุกิอากาอินุจอมพลเรือนะครับผมนะระดับจอมพลเรือเลยนะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆใจจริงที่ดูจบคิวไป3ตัวแบบเบาๆนะครับถ้าหากว่าใครสนใจให้ผมทำตัวละครอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ได้ถ้าหากว่ามีเวลาเดี๋ยวผมจะรีบทำมาให้นะครับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ขอแค่คนละ1ไลค์แค่นั้นก็พอแล้วขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งนะครับที่ติดตามกันมานะครับแล้วยังไม่ลืมกันนะครับผมนะและรับดูจนจบด้วยขอบคุณมากๆใจจริงนะครับและเจอกันกับเกมวังบีเบลตีรัชชูเก้าเก้ายาเดิมนะครับผมนะสวัสดีขอบคุณมากๆครับผมนะเพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่ร้อยเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนกับวังไปไม่รักสวัสดีครับผม Chicken wing, chicken wing, hot dog pepperoni.